โอ้ยทุกคนขอโทษทีพี่ต้องบวกอะพี่อัดเสียงไม่ทัน เอาแค่ภาพไปก่อนแล้วกันเนาะ <laughs> มาจ้า ตรงนี้คนเยอะนะทุกคนนะ ระวังเด้อ เป็นกล่องไม่รู้ตัวนี่แค่จะบอกให้ เอาเข้าบ้านดิเฮ้ย เดี๋ยวขอพันยาก่อน อ้าวเพื่อน
เป็นกล่องสองคนเลย
โอ้โห
อืม
สงสัยเพื่อนเราจะรีบ
จัดการได้แล้วพี่คิมคนหนึ่ง
วิชายโหดอ่ะโอ้ ทุกคนที่ชายมันโหดเนี่ย แค่คนเดียวนะใช่ มันมีหลายคนนะเป็นตี้สองตี้ด้วยซ้ำเผลอๆนะ
หลายมันหลายมันหลาย
ระวังตัวไว้ ปืนชาร์จพี่ยังไม่ดีเลยนะ
เดี๋ยวผมขึ้นข้างบนก่อน
พี่ยังไม่โอเคเลย โอเค ระวังเด้อ ระวังเด้อ
รับทราบ ไม่มีไม่มีข้างบนไม่มี
ปืนเขายอกหน้าลงมาดิ
หงายหลังตึ้งเลยแหละ
<laughs> ไม่เอานะ ไม่เอานะ ใช่มีเหรียญเท่าไหร่
<laughs> ผมมีศูนย์พี่ครีม
โอ้ติด โอ้ชีวิต
อู้นี่ไงเจอเหรียญแล้ว
เท่าไหร่
300
นี่ไงกับพี่100 มาเอาดิ
โอเค ครับ
อ้ายกับพี่ 400ได้แล้วได้แล้วได้แล้วชุบได้หนึ่งคนแล้วจ้ะว้า
ฮะ ร้องนึกว่าเจอคน
ไอ้นี่โดดมาอย่างนี้ อย่าหาทำอย่างนี้สิจอย
ตกใจละสิ
ไม่เอาไม่เอามันไม่ดีนะจ๊ะอีหนู
คนอ๋อ ไม่ใช่คนกระเป๋า
ปาดคุณ
มันเหมือนอ่ะพี่ครีม
หลอกกันเองแล้วนะเราอะ
อ่ะเป๋าสองพี่ครีม
เฮ้ยสวัสดีค่ะคุณ เนียนนะเราอะ เนียนเตอร์ตามเลยจ้าจังหวะนี้
เดี๋ยวผมตามไปพี่ครีม
โอ้
ไม่กี่คนอ่ะพี่ครีม
ขาอยู่ปลายไม้เลยเนี่ยไม่เอานะ พี่สะกดรอยตามชายพี่เนียนไงพี่สะกดรอยตามจังหวะนี้พี่เป็น stalker
เนียนไว้
ยัดจ้ายัดจ้าจังหวะนี้โอ้ยโคโน่
เฮ้ย ฮะ
อยู่ได้บ่นานดอกเดี๋ยวนายก็วูบอ่ะนาย
ผมตามไปผมตามไป มันมีกี่ตัวนะพี่ครีมศัตรูน่ะ
มันมีตัวเดียวนี่แหละแต่มันเฟี้ยวไงมันหลบแล้วจังหวะนี้
ซิกแซก
บอกแล้วนายอยู่ได้ไม่นานหรอกเพื่อน ปาดซ้ำจนหมดแม็กเป้ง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  ถ้ามันจะเลื่อนนี้นะทุกคน เฮ้ยอะไรร่อนๆวะ คิดไปเองมั้งคิดมาก
อุ้ยตามไปแล้วเนี่ย มาช่วยแล้วครับ
พี่ได้ยินชายบอกว่าจะตามมาเป็นชาติแล้ว
ตามมาช่วยไงหารถไงพี่ครีม เดินมันช้าไง
<laughs> ถ้าพี่เป็นกล่องพี่ก็พอเป็นกล่องไปนานแล้วชาย
มาดีกว่าไม่มาแล้วพี่ครีมนะ
เออเนาะโอเคโอเค
เขาก็มาแล้วไง
แต่ถ้าพี่เป็นกล่องเท่ากับชายมาตายนั่นน่ะ
<laughs> มาตามพี่ครีมไงตามไปด้วยกัน
ไม่หรอกไม่ต้องตามฉันฉันยังปลอดภัยดี ตามนะ
ตามอยู่เนี่ย
วงแหงเด้อ
มันแรงอุ้ย
เฮ้ย
อะไร
คนเดียวกันนะเปล่าว่าคนนั้นเฮ้ยหลังเข้า
ไม่ คนหลายตี้แล้วเนี่ย
ไอ้ยอย โอ้ไม่เห็นหลังไม่นะ
ไม่ อุ้ยไอ้วอ
เพื่อนจ๋าอย่าเกิด <laughs> กดดันเพื่อนอ้าว
ไอ้วอ
ทำไมไม่ตั้งวอลล่ะคุณ
ไม่มีไอ้วอพี่ครีม
<laughs>
มี101
โอ้เพื่อนสุบงยิงดีนาย
อู้เพื่อนใจดีมากเลย
ไม่เพื่อนบอกแค่เข้าไปเก็บของ อ๋อเปล่าเพื่อนบอกจะชุบวงนี่แหละเมื่อกี้แค่ไปเก็บยา <laughs> โอเคเพื่อน
เก็บยา
สโคปให้มันเร็วขึ้นใช่ไหมเมื่อกี้
เทคนิคลับมันน่ะเทคนิคนะ
<laughs> แล้วก็วิ่งอ้อมเสาให้มันเร็วขึ้นทุกคนนี่ทำพิธีเป็นไงสับปืนนิดนึงพันยาค่ะเพื่อความเร็วของหมอก <laughs> หยอกไม่ใช่ แล้วก็วิ่งแล้วก็วิ่งนี่นะทุกคนจำไว้สเต็ปเพื่อนพี่สอนเห็นไหมนี่วิ่งแล้วก็ย่อแล้วก็วิ่งแล้วก็จับปืน scope scope scope
มันคือเทคนิคลับนะเนี่ย
ใช่เห็นไหมมันจะเร็วขึ้น
ไวมากเลย
นี่แหละทุกคน คนเหงาไงไม่ได้เล่นไง พูดหยอกเพื่อนไปเลยว้า
เกิดแล้วเกิดแล้ว
ตรงนี้มีไอ้นั่น โกดังคลังแสง ไม่เล่นละ SK
เปลี่ยนแล้วนะ
เฮ้ย ชายมีคนเปิดกล่องสมบัติว่ะ
ง่ายตรงผมเลยพี่ครีม
ไอ้ชายเบี้ยวเลยไอ้ชายนี่เลี้ยวเลยผมนี่เลี้ยวเลยชายบอกเฮ้ยไม่ใช่เพื่อนคนที่ชุบเราโดนเหรอ
แต่ว่ามีคนข้างบนมันเสี่ยง
ว้ายมีคนอยู่กับดิฉันนะคะ
ไปหารถ
ไม่นะไม่ไม่ไม่อย่าทำอะไรเราเลย
ต้องรีบหาของแล้วเนี่ย
นี่คนอย่างพี่จะเล่นปืนนี้
อุ้ยได้แล้ว
ไม่มีกระสุนด้วยนะโอ้ AW ดิฉันเอาสิ
ผมนำกระสุน8 นัดเอ้า
ข้างล่างก็มีตัว
เพื่อนเพื่อน
เฮ้ยกล่องใครวะ โอ้กล่องปืนพก
ฮะ
กล่องมีแต่ปืนพก
เอ้ย
คน
กี่ตัวน่ะ
อ๋อพี่ตกใจยอดไม้ <laughs>
ความมันตกใจไง
ผิดพลาดก็ได้นะคนเราใช้ คุณนี้แหละก็ ยืนโง่ๆให้เขายิงทำไมอ้ายรถใครนะจอดรับก่อน
แล้วเพื่อนแล้วเพื่อนแล้วเพื่อน
ใช่ ใช่
มาอุ้ยเขาเป็น เขาสะดุด
ใช่ยิงได้เหรอ
ไม่เขาสะดุดหน้าต่างล้ม
ไม่ ว่าสะดุดหน้าต่างล้มมันใช่เหรอ
เรือเขา
อ๋อ บอกว่าสะดุดหน้าต่างล้ม คุณจะพูดได้ชัดคำสิ
ข้างบนข้างหน้าเขามีข้างบนก็มีนะข้างหลังเหรอพี่กิม
เฮ้ย เดี๋ ยว
อุ้ย
เฮ้ยไอ้ชาย
เขายิง
อ้าวคงไม่สะดุดหน้าต่างล้มหรอกคุณ
ไม่ สะดุดรั้วอันเนี้ย ติดรั้ว
หายใจหายใจดิฉันยังหายใจอยู่
อุ้ย
ใครยิงวะ
เขายิงจากข้างบน ไม่น่ะคนเนี้ย
เฮ้ยพวกเลว คุณน่าบวกอยู่เด้อล่ะว่ากันดี แต่อยู่ได้นะ เอาใหม่เอาใหม่ทุกคนเมื่อกี้พี่ยังไม่ได้เอาจริง <laughs> ถ้าพี่เอาจริงแล้วจะหนาวไม่ใช่อะไรพี่จะปาน้ำแข็งใส่เขา <laughs> มุกไม่หาพาทุกคนเครียดโอ้ my god มาจ้ะ จังหวะนี้เราก็ฟาร์มกันก่อนทุกคนคนเราจะโหดได้มันอยู่ที่ของเราเยอะเท่ากับเราโหดเชื่อพี่สิ <laughs> นะมีไอซ์บอลไหมเอ่ย
นี่พี่กิมมีสี่ลูกพี่กิม
โอ้ได้4 ลูกเลยเหรอ
ใช่พี่กิม
อุ้ยสุดยอดเลยชาย
เอาไหมเอาไหม
โคตรจะโหด ขอ สักลูกนึงก็ยังดี
เอาคนละสองลูกเลย
เฮ้อดิฉันมีเยอะกว่านั้นนะ
หา
<laughs> ดิฉันแลกมา
เงียบเงียบนั่นน่ะ
<laughs> แต่ก็ขอบคุณนี่ค่ะที่ให้ ชอบหลายเลยของฟรีเนี่ย
ประโยชน์เยอะ
แต่จะดีกว่านี้ถ้ามี scope 4จะได้ scope 4นะคะ
ใช่
เฮ้ยตอนนี้พี่มีซองควงด้วยเลยทุกคนเดี๋ยวพี่จะเล่นซองควงโชว์ โอเคทุกคนเราเปลี่ยนแล้วเราไม่เอาละซองควงเอาซองยาวดีกว่า <laughs> ลูกรักของเรามาแล้วซองควงก็ประดับแค่นั้นแหละ อย่าเล่นเลยทุกคนซองควงพี่เล่นซองควงไม่จับเท่าไหร่เล่นไปก็มีแต่จะเป็นไก่ให้เขายิงไม่เอาไม่เอาไม่เอา เราบ่ชอบใจเท่าไหร่นะคะ ระวังเลสโซนนะชาย
พูดจะระวังเลยพี่คิม วงทดสอบความดีนะ
แสดงว่าชายไม่มีอยู่เลยเพราะว่าชายไปกล่องเพราะไอ้นี่บ่อยมาก
<laughs> ความดีอันน้อยนิดของผมเนี่ย
<laughs> อย่าบอกเลยว่าน้อยนิดแต่พี่ว่าไม่มีเลยมากกว่า
ผมพยายามอยู่เป็นคนดีเนี่ย
ชายพูดถึงชายมันก็กระทบพี่นะเพราะพี่ก็เป็นกล่องแบบ นี้กับชายก็บ่อยเหมือนกันนะคะไม่อะพี่ว่าพี่เป็นเพราะพี่อยู่ใกล้ชายได้เลยอะโอ้ใช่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 
กลัวเลย
ไม่ใช่เพราะตัวพี่ทุกคน
เมื่อคนและคู่บวกมาใกล้กัน
<laughs> ไม่ยอมรับความจริงซะด้วยดิ
คนอยู่ไหนครับคนอยู่ไหน
เพลานี้เราก็เดินรอนแรมมาตั้งนานแล้ว ทำไมเราฮะ
นั่นไง พี่คิมคนเนี่ย
มองไหนวะ
นี่ข้างล่างเนี่ย เนี่ยเจาะให้อยู่พี่คิม โอ้ยเขาไม่เห็นหรอก
อ๋อ
ยิงสิเร็ว
ไอเราก็มองอยู่ตรงนั้นน่ะ mark อะไรวะ mark ตรงนั้นไม่เห็นมีอะไรเลย
มันไม่ขึ้นให้ไงพี่ครีม
ไม่
เฮ้ย ข้างบนหรือเปล่านะ
รู้พี่ยินเสียงส้นไง
มันขึ้นนะสวนส้นน่ะ
จริง โอ้โหทุกคน mark ตรงนู้นน่ะชายใครจะไปรู้ว่าตรงนี้ mark อยู่นู่นหนุนชาย mark อะ
มันขึ้นนะพี่ครีมเพราะว่าจะ mark ตรงนี้มันไม่ขึ้นพี่ครีมมันขึ้นตรงนู้น
ไอเราก็มองหยีตามองด้วยประเด็นหลีตามองด้วยอุ้ย ซองควงว่ะชาย
ฮะ
ซองควงว่ะ
อุ้ย ของโปรดประโยชน์เยอะเนี่ย
scope สี่ scope สี่ของดิฉัน ASK ดิฉันไม่เล่นหรอกเป็นเพราะคุณเกมที่แล้วดิฉันถึงไม่รอด
<laughs>
<laughs> มันบอกมันเกี่ยวเหรอชายมี ice wall เท่าไหร่
มีสองลูกเหมือนเดิมพี่ครีม
อ๋อเขามีเยอะให้ก็ได้ให้ก็ได้
อืม
<laughs> เป็นกล่องนะหนูนะ
ไม่ผมอยาก
เพื่อนเราขึ้นด้วยได้ป่ะ
นั่งได้กี่คน
ไปก่อนนะชาย
มันนั่งได้
bye bye
แค่สามคนเอง
เอาเพื่อน เอาแค่นี้จริงเหรอโอเคงั้นอ่ะ
อ้าว
อ้ายมัวจะยืนดูเพื่อน
เฮ้ย ตั้งไอ้วอสิ
Help me
ไอ้วอ
help เอาเพื่อนไม่ตั้งหรอไม่เป็นไรเพื่อนได้ เพื่อนมั่นใจว่าเราปลอดภัยเราก็จะมั่นใจเนาะ
ดังไฟให้ดังไฟให้
ดังดังดังดิดังดิ
ซุบสิซุบสิ
ใช่แหละซุปเฮา
ได้ไหม
เลือดมันจะได้เด้งเยอะๆเพื่อนซุปก็ได้เลือดพุ่งอยู่
เพื่อนซุปแบบพี่ครีม ไปขึ้นรถ
ขึ้นดิขับดิ
เพื่อนขับแล้วขึ้นมาสิพี่ครีม ไปขึ้นรถเรา ยิงทำไม
ว้ายยิงรถด้วยมาเนี่ยปืนลั่นปืนลั่นโทษทีโทษที ไปเพื่อนขับเลยนายโอ้ยมัวแต่ยืนดูเพื่อนเมื่อกี้นี่สมองไหลเลย
ซุบซุบ
เฮ้ย
ข้างหน้าคนเลย
คนนี้ใช่ไหมที่ทำพี่อ่ะ
เล่นเราเมื่อกี้
ยายิ่งน้อยๆอยู่เพื่อนเอ้ยนายมายิงเราทำไมวะ
ซุบอยู่
เขาบอกก็ยิงสิเราเป็นศัตรูกัน คนในรถมีเป็นร้อยทำไมไม่สอยผม
เอ้ยเอ้ยเอ้ย ชีวิต
<laughs> ไอ้วอไม่ยอมตั้งไอ้ชายอ่ะคุณอ่ะ
เริ่มนั้นยังไงมันจะตั้งตายก่อน
เพื่อนจ๋ารักเพื่อนจุงบ่อยอ่ะเพื่อน ตามเรามาเหอะนะ
ตากันมาเป็นระนาวเลย
<laughs> นายไม่ตามเรามาเหรอไม่อยู่กับพวกเราเหรอมาสิมาสิอบอุ่นนะนาย ยิงเลยเรียกเขาเลย
เพื่ออันตราย
เราจะได้อยู่ด้วยกันเฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยเพื่อนคนนี้ไม่ธรรมดาทุกคนไม่ธรรมดา
ไม่ธรรมดาจริงพี่ครีม
เฮ้ยศัตรูคนนี้ไม่ธรรมดาทุกคน โอ๊ยพอแล้วคลิปนี้ไม่ธรรมดาทุกคนไม่ได้คิวเลย <laughs> คลิปนี้ไม่ธรรมดาจริงทุกคนบวกหนึ่ง
พี่ครีมยังดีบวกนะผมน่ะ-3
<laughs> ไม่ธรรมดา ไปแล้วทุกคนไปเจอกันใหม่คลิปหน้าอุ้ยไม่ธรรมดาจริงๆด้วย damage 200ว่ะเกินไป ใช่
ทำไมทำไม ทำไม
<laughs> ไม่เท่าไหร่นะ